สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好 อยากกินต้องหอหลา 你食嘢啊大家 โอ้ มากินเด้อจ้า วันนี้กินผัดไทยเด้อจ้า กับผัดไทยงานวัดจ้ะ วันนี้กินผัดไทยงานวัด ผัดแบบงานวัดเด้อจ้ะ ผัดแบบงานวัดก็จะผัดแบบอะไรแบบรีบๆ ก็ผัดใส่ไข่แล้วก็ใส่กุ้งแห้งแค่นั้นเอง แล้วใส่ถั่วงอก แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยจ้ะ ผัดแบบงานวัด งานวัดก็ผัดแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ผัดไทยงานวัด มาเด้อ มาเด้อ กำลังร้อนๆ จ้ะ อร่อย อร่อย 好食啊 ผัดไทย 炒金邊粉，泰式炒金邊粉。 好味啊！好香嗰啲蝦米，อร่อยมากเลยจ้ะ วันนี้หิวข้าวนะ ข้าวจะกินหมด มาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินผัดไทยนำกันจ้า ผัดไทยงานวัดจ้ะ อร่อยแซ่บหลาย Very delicious. Today have pad Thai. Fried noodle. Thai style pad Thai. Very delicious. Very yummy. อร่อยพี่น้อง อร่อย ปรุงพริกป่น ใส่น้ำตาลเข้าไป ใส่มะนาวเข้าไป อร่อย เหมือนผัดไทยตามบ้านนอกเขาขายอ่ะ ตามบ้านนอกเขาขายห่อละ 5 บาท สมัยแต่ก่อนนะ ผัดไทยงานวัด ผัดไทยงานหนังกลางแปลงอะไรเงี้ย แซ่บ กินจะหมดแล้ว กินไปครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ สเกียปูนน่ะ คำโตๆไปเลยแซ่บหลาย กินคำใหญ่ๆ食得好大啖啊，實太好味啦！บางทีนะฉันนะชอบนินทาญาติพี่น้องนะ <laughs> แต่ว่าคนนินทาเนี่ย เขาก็ว่าไม่ดีอะนะคนนินทา ส่วนมากแล้วคนที่โดนนินทาจะอายุยืน เอออีหลีตัว มีคนนินทา มีคนพูดถึงเนี่ยจะอายุยืนพี่น้องเอ้ย โดนคนนินทาไม่ตายง่ายๆหรอกจ้ะอายุยืน เพราะว่า邊個俾人哋講閒話咧，特別長命啊！我話俾人哋講起咧，特別長命㗎，唔會短命㗎，大家。越嚟越長命㗎，俾人哋講閒話。โดนคนนินทาจะอายุยืนเขาว่านะโบราณเขาว่านะ มีคนพูดถึงอ่ะ กินคำใหญ่ๆไปโลด กินจะหมดแล้ว แซ่บหลาย ถ้าใครอยากอายุยืนให้คนนินทา ทำให้คนนินทาเขาไว้ อายุจะได้ยืนยืนจ้ะพี่น้อง กินหมดแล้ว ยังไม่ถึง 10 นาทีเลย ฉันกินหมดเลยเนี่ย อร่อย ทำง่ายๆ อร่อย ฉันซักผ้าอยู่เนี่ย ฉันจะรีบไปทำงาน <laughs> วันนี้ซักผ้าสามรอบ ซักผ้าม่านไปแล้วรอบหนึ่ง ซักผ้าปูที่นอน เมื่อเช้าซักผ้าไป ซักสามรอบวันเนี้ย ตั้งแต่สาย ตั้งแต่จบ 9 โมงแล้ว 洗衫試衫啊，洗床單啦，洗張簾布啦，洗衫啲着啦。 กินหมด เก็บไฟ จะรีบไปทำงานก่อน <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ กินแล้วก็อิ่มด้วยพี่น้อง โอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ โอ้ย เมื่อวานหวยออก เมื่อวานหวยออกจ้ะ โอ้ ฉันกะเต็มที่แล้ว ฉันจะซื้อเบอร์ 55 นะ เบอร์ 5 สองตัว เบิ้ล 55 ถ้าฉันซื้อนะฉันก็ถูกอะเบอร์55ฉันกะว่างวดนี้มันจะเบิ้ลนะเลขท้ายสองตัว มันจะเบิ้ลเบอร์55ฉันทำคลิปฉันได้ฉันกะจะพูดแล้วล่ะฉันอยากฉันชอบไง ออกจริง ๆ แต่ว่าไม่ได้ซื้อจ้ะไม่ได้โทรศัพท์ไปที่เมืองไทยให้เขาซื้อให้ มันออกจริง ๆ เบอร์55สองตัวนะ วันนี้วันที่2วันนี้วันที่2ไม่เป็นไรจ้ะเรามาลุ้นหวย เราจะมาลุ้นหวยฮ่องกงกันนะคะ หวยฮ่องกงออกเย็นนี้จากเก้า3 ทุ่มครึ่งจ้ะหวยฮ่องกงออก3 ทุ่มครึ่งจ้ะ3 ทุ่มครึ่ง มีไม่รู้กี่ล้านนะมีไม่รู้กี่สิบล้าน หรือว่าเป็นพันล้านสงสัยจะเป็นพันล้านเนี่ย รู้สึกว่าจะพันกว่าล้านนะรู้สึกแล้วจะประมาณเนี้ยเป็นพันล้านขึ้นไปจ้ะเรามาลุ้นหวยฮ่องกงกันดีกว่า หวยไทยเราไม่ได้ซื้อแล้วก็มาลุ้นหวยฮ่องกงกันจ้า วันนี้ไม่ได้ดูดวงจ้ะนานแล้วไม่ได้ถอดไพ่ดูดวงนะเอาไว้ก่อนจ้ะ <laughs> ถอดไพ่ถอดแล้วก็ไม่ถูกไม่มีดวงไม่มีโชคมีลาภจ้ะก็เลยเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เป็นกอกำยาสร้างยาจุกเลยสร้างยาไฟหล่อล่าสั้นไทยกินห้องละโหละแต่อย่าจอยกินนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า